สวัสดีครับ วันนี้ผมมี power bank คุณภาพระดับโลกจาก Anker มาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นครับ ด้วยจุดเด่น Fast Charge 30 วัตต์ ชาร์จไวมาก มี 2 ความจุให้เลือกคือ 10,000 มิลลิแอมป์และ 20,000 มิลลิแอมป์รองรับทั้ง iPhone และ Android รวมถึงการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆสารพัด ที่สำคัญได้รับมาตรฐาน MFI จาก Apple สำหรับใช้งานร่วมกับ iPhone iPad และที่สะดวกสุดๆ คือมีสาย USB-C และ Lightning ในตัว ขนาดเล็กพกพาง่าย ตัวสายชาร์จยังเป็นสายคล้องในขณะชาร์จได้ พร้อมพอร์ต USB-C และ USB-A หน้าจอแสดงสถานะแบตเตอรี่ได้ คุ้มค่าน่าใช้สุดๆเลยครับ เราไปดูที่ตัวกล่องกันครับ ตัวกล่องสำหรับ Power Bank รุ่นนี้สูงยาวมาเลย แต่ก็คุมโทนสีฟ้าขาวในสไตล์ Anker ด้านบนกล่องพิมพ์บอกการรองรับมาตรฐาน MFI จาก Apple ใช้งานร่วมกับ iPhone iPad และ iPod ได้อย่างปลอดภัยครับ ด้านหน้ากล่องพิมพ์แค่แบรนด์ Anker พร้อมชื่อรุ่น Zolo แต่ไม่มีรูปตัวเครื่องบนหน้ากล่องนะครับ มีเพียงรูปลายกราฟิกผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Anker เท่านั้น ด้านข้างซ้ายของกล่องพิมพ์บอกชื่อรุ่น ด้านขวาพิมพ์ชื่อสมาร์ทโฟนในรุ่นต่างๆที่รองรับการใช้งาน และสำหรับด้านหลังกล่องพิมพ์บอกสเปค เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ภายในกล่องมีตัว power bank สายชาร์จแบบ USB-C เป็น USB-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงใช้ในการชาร์จตัว power bank เองด้วยครับ และเอกสารแนะนำความปลอดภัยในการใช้งาน เราไปดูที่ตัว power bank กันครับ ตัว power bank มีดีไซน์เรียบง่ายในรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้วยความกว้าง 7.2 เซนติเมตร สูง 11.9 เซนติเมตร หนา 2.8 เซนติเมตร น้ำหนัก 360 กรัม สำหรับ power bank ที่มีความจุ 20,000 มิลลิแอมป์นี่เป็นขนาดที่กำลังพอดี พกพาสะดวก ทั้งใช้งานประจำวันหรือเดินทางท่องเที่ยวครับ จุดเด่นของ power bank รุ่นนี้คือ ด้านบนมีสายชาร์จแบบถัก เป็นแบบสายแบน USB-C และ Lightning แต่ละเส้นมีความยาว 14 เซนติเมตร สามารถถอดออกมาชาร์จได้ทันทีเลยครับ เมื่อชาร์จเสร็จแล้วก็สามารถเสียบเก็บเข้าไปในช่องเก็บสายได้แน่น และยังใช้เป็นสายคล้องเวลาพกพาได้ด้วย ช่องเสียบแน่นหนาแข็งแรงไม่ต้องห่วงว่าสายจะหลุดเลยครับ บริเวณด้านบนนี้ทางด้านขวาจะมีพอร์ต USB-C แบบ in และ out นั่นคือใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้ และใช้ในการชาร์จตัว power bank เองได้ด้วยครับ สำหรับด้านข้างซ้ายจะมีพอร์ต USB-A สำหรับเสียบสายชาร์จ เสียบอุปกรณ์ในการชาร์จต่างๆได้ครับ สำหรับด้านขวาจะมีปุ่มเล็กๆ ที่ใช้ในการกดเพื่อเช็คระดับพลังงานแบตเตอรี่ของตัว power bank เองได้ แสดงขึ้นมาเป็นตัวเลขดูได้ง่ายๆครับ สำหรับด้านหลังจะพิมพ์ข้อมูลสเปคเครื่อง ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนๆสามารถดูภาพแสดงระดับข้อมูลพลังงานในการชาร์จของสายชาร์จ และพอร์ตชาร์จบนตัว power bank ได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การใช้งาน Power Bank รุ่นนี้ก็ง่ายมากครับ สามารถดึงสายออกมาเสียบชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้สารพัด จะชาร์จผ่านพอร์ต Lightning หรือพอร์ต USB-C ก็ได้ หน้าจอจะแสดงสถานะความจุแบตเตอรี่ให้ทราบ รองรับการชาร์จ iPhone iPad AirPods รองรับการชาร์จ Android ชาร์จมือถือของ Samsung ชาร์จไวในโหมดการชาร์จด่วนพิเศษด้วยครับ และยังรองรับการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆสารพัด เช่น เครื่องเล่นเกมแบบพกพา gamepad กล้อง อุปกรณ์ต่างๆที่รองรับการชาร์จผ่าน Lightning หรือ USB-C สามารถนำมาชาร์จได้หมดเลยครับ ยังไม่หมดครับ พอร์ต USB-C ด้านบนและพอร์ต USB-A ด้านข้าง สามารถเสียบสายชาร์จหรืออุปกรณ์การชาร์จต่างๆได้ รองรับการชาร์จหลายอุปกรณ์พร้อมกันได้สบายๆเลยครับ ที่พิเศษคือ Anker Zolo รุ่นนี้มาพร้อมกับโหมดจ่ายไฟแบบกระแสต่ำหรือ Trickle Charging ที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับอุปกรณ์ที่ต้องการพลังงานต่ำ เช่น หูฟังไร้สาย สมาร์ทวอช อุปกรณ์บลูทูธขนาดเล็ก เช่น ลำโพง วิธีเปิดโหมดนี้ในการชาร์จก็ทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการกดปุ่มด้านข้างตัวเครื่อง 2 ครั้ง บนจอแสดงผลจะขึ้นจุดสีเขียวบอกให้ทราบว่า ตอนนี้เราเปิดใช้งานโหมดการจ่ายไฟแบบกระแสต่ำ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีโหมดนี้ แล้วมันดียังไง โดยทั่วไปอุปกรณ์พลังงานต่ำบางชนิด อาจจะไม่สามารถดึงกระแสไฟฟ้าเพียงพอให้ power bank ตรวจจับได้ ส่งผลให้ power bank ปิดตัวเองโดยอัตโนมัติ หยุดการชาร์จ โหมด Trickle Charging จะช่วยให้ power bank คงการจ่ายไฟอย่างต่อเนื่องสำหรับอุปกรณ์เหล่านี้ เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์พลังงานต่ำเหล่านี้ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ ถ้าไม่มีโหมดนี้ก็จะเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นใน power bank หลาย ๆ รุ่น เวลาที่เราเอาไปชาร์จอุปกรณ์ที่ต้องการพลังงานต่ำ แล้วอยู่ ๆ พบว่า power bank หยุดชาร์จจนเราคิดว่า power bank เสียหาย พัง หรือทำงานผิดพลาดนั่นเองครับ Anker Zolo จึงได้เตรียมโหมดนี้มาโดยเฉพาะ ถ้าต้องการปิดโหมดนี้ให้กดปุ่มด้านข้างตัวเครื่องซ้ำ2ครั้ง ไฟสีเขียวจะหายไป บอกให้ทราบว่าเราออกจากโหมดนี้กลับสู่โหมด Fast Charge ตามปกติแล้วครับ สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ power bank ก็ง่ายมากครับ สามารถชาร์จได้ 2 วิธี วิธีแรก แค่เสียบสายชาร์จ แล้วเสียบเข้ากับพอร์ต USB-C หน้าจอจะแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่พร้อมไอคอนรูปสายฟ้ากระพริบ บอกให้ทราบว่าตอนนี้เรากำลังชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ power bank นั่นเองครับ วิธีที่ 2 ให้ใช้สายชาร์จ USB-C ของตัว power bank เอง เสียบกับ charger หรือพอร์ต USB-C บนปลั๊กรางปลั๊กพ่วง เพื่อชาร์จได้เช่นกันครับ นี่เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์พิเศษที่ไม่ค่อยมีใน power bank ทั่วไปทำให้เราเลือกชาร์จ power bank ได้อย่างยืดหยุ่น เลือกได้ตามความสะดวกในการใช้งานของเราได้เลยครับ เพื่อนๆที่มองหา power bank คู่ใจ ความจุเยอะ 20,000 มิลลิแอมป์พกขึ้นเครื่องบินได้ มีสายชาร์จในตัวไม่ต้องพกสายให้ยุ่งยาก ดีไซน์สวยใช้งานง่าย แบรนด์คุณภาพระดับโลก พลาดไม่ได้กับ Anker Zolo รุ่นนี้ครับ ใช้ดีและคุ้มมาก เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ หรือจะแตะบนปุ่มดูผลิตภัณฑ์ที่แสดงขึ้นมาบนหน้าจอตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับ ซื้อเองรีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ